เมื่อกี้พี่สุรักษ์พูดถึงเรื่องการสร้างให้คนจินตนาการได้เนี่ย ของทรัมป์ใช่ไหมครับ ผมก็เลยอยากชวนคุยเปรียบเทียบคุณทักษิณกับทรัมป์เนี่ยผมว่ามีมิติอะไรที่ เหมือนกัน อยู่นะครับคุณคุณทักษิณเนี่ยก็เป็นคนที่ทำให้คนจินตนาการ ถึง
ใช่
ชีวิตที่ดีกว่าได้เก่งถึงแม้จะเป็นชีวิตที่ดีกว่าในยุค ไทยรักไทยก็ตามนะครับ แต่ว่า เช่นสมมติว่าแกพูดถึงบ้านเพื่อคนไทยแล้วแกใช้เรื่องส้วมใช่ไหม โอ้ผมว่าโอ้โห โคตรเก่งเลย <laughs> คือแบบว่าคือคือเก่งจริงๆ คือใครจะพูดถึงแบบคุณภาพชีวิตผ่านส้วมได้แล้วแบบ เออ เรา คือเราถ้าเราไม่มีเราก็ถือว่าเราก็อยากเราก็อยากได้เหมือนกันเลยครับเพราะคุณทักษิณแบบเก่งเก่งเก่งเรื่องพวกนี้ แล้วก็ อย่างที่เราเคยคุยกันมาแล้วครับคือแล้วแกก็ไม่ค่อยสนใจเรื่อง พี ซี ด้วย
อืม
อืมแล้วผมคิดว่าการที่แบบไม่ต้องสนใจเรื่อง พี ซี เนี่ยมันก็ทำให้มันได้ใจคนบางกลุ่มจริงๆนะมัน หรือที่แกพูดล่าสุดใช่ไหมเรื่องโกงอ่ะโกงโกงพ่อของเสียอะไร <laughs> คือแบบโอ้โห ผมว่ามันมีมันมีคนมันมีคนชอบอย่างนี้ในใจอืม
คนมันสะใจคนที่ชอบแกก็จะสะใจใช่ไหมแต่ผมชอบที่สุดพลักษณ์เตียบเออมองอีกมุมมันก็ใช่
ครับ
สิ่งใดที่รัฐบาลมันต้องพูดในกรอบ คุณทักษิณแกไปพูดข้างนอก ใช่ไหม
พูดนอกกรอบได้
เออแกไปพูดข้างนอกแล้วก็แบบคล้ายๆกับว่าแกพูดได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อ คาสิโนเรื่องเรื่อง Entertainment Complex หรือว่าเรื่องเอ่อที่ดินอันพาย อย่างเงี้ย โกงพ่อมึงสิอะไรก็ไปตอบโต้ยืนตอบโต้อยู่อะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาเชิงตรรกะนะว่า เออสรุปแล้วนี่แกโดนเล่นงานแต่แกกลับมาด้วยวิธีข้ามขั้วเนี่ยนะ <laughs> ทำดีลข้ามขั้วอะไรเนี่ยนะเออมันก็บ้ากันไปละแต่ว่าแกก็แกก็มายืนปราศัยอะไรให้มันได้ใจคนคุณทักษิณกับทรัมป์นะเหมือนกันอยู่อย่างผมแบบ ภาษาไทยใช้คำไม่ค่อยสวยก็จะบอกว่ากลางมากอะไรเงี้ย สไตล์เนี้ยเออเขาอาจจะแบบแต่เหมือนกับว่าโผงผาง
อืม ผมก็ไม่ใช่คำว่ากลางซะซะทีเดียวนะ
โผงผาง อะไรเงี้ยคือ
อืม
อะไรอ่ะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ
เออแต่เป็นคำไหน
ผมนึกออกแต่ภาษาอังกฤษคือเขา arrogant นะ
<laughs> พยอง
<laughs> แต่ เออ
อืมคือมันแปลได้ได้หลาย
มัน
ได้
อย่างก็
แปลได้หลายอย่าง
หลายอย่าง
คือมันไม่เชิงกลางแต่เขาเป็นคนที่หยิ่งยโสในความคิดของตัวเอง
อ่า
เออเออ
มมั่นใจ
เป็นคนมั่นใจในตัวเองแล้วก็แสดงออกมันอย่าง
ในตัวเอง ใช่
มั่นใจแล้วก็เออยโสใช่
อ่า
ยโส
อืม
ผมว่าสไตล์สไตล์เหมือนกันเลยนี่คือสไตล์ที่คุณทักษิณเหมือนกับทำ
ครับ
ในบริบทการเมืองที่มันต่างกันเลยนะคุณทักษิณถูกรัฐประหารถูกอะไรแกก็พูดได้ใช่ป่ะแต่ก็คือผมคิดว่าอันเนี้ยคือคือจุดที่แกพูดแล้วจับใจคนเราไปย้อนดูสิจริงๆคุณทักษิณไม่ได้เปลี่ยนจากปีสี่แปดนะ แล้วแล้วคนที่นิยมคุณทักษิณก็นิยมอย่างนี้นะ
อืม
คือเทพเจ้าที่แบบว่าคล้ายๆกับว่าบันดาลให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้เราไม่ได้ว่ากันคือประชาธิปไตยกินได้ใช่ไหมอย่างที่แกว่าเนี่ยก็คืออันเนี้ย
ครับ
เป็นคนที่โดนบันดาลให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นคนคนก็มองอย่างนั้นแต่ว่าก็มันก็มีบริบทหลายเรื่องนะในเชิงเศรษฐกิจถึงแม้เราเราชื่นชมนโยบายหรือการบริหารของแกนะ
อืม
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งผมก็คิดว่า คุณทักษิณก็มีลักษณะอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นละพ่อมึงสิอะไรเงี้ยเออแล้วก็คือ ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อ ใช่ไหม
อืมครับ
ตอนนั้นอ่ะเออแล้วก็คือแบบนี้เดี๋ยวจะใช้วิธีแบบเนี้ยเดี๋ยวจะไปเล่นงานไอ้พวกที่ร้องตัวเองไอ้พวก
อืม อืม
แก๊ง คอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆคือคือสไตล์คุณทักษิณคืออย่างนี้หมดเลย สไตล์คุณทักษิณคืออย่างนี้ที่คนนิยมอ่ะ
อืม ครับ
ใช่ป่ะเราอาจจะเห็นคุณทักษิณตอนถูกกระทำ หรือว่าตอนที่คนที่นิยมคุณทักษิณถูกกระทำแต่เราจะเห็นลึกลงไปด้วยว่าจริงๆเนี่ยความนิยมคุณทักษิณก็มาจากแบบนี้เหมือนกันคือมาจากความแบบเนี่ยแก ที่แกคล้ายๆกับว่าแกก็ ไม่แยแสอะไรแบบเนี้ย
อืม
ไม่คือคือ
คือ
ค่อนข้างจะอำนาจนิยมอืมมีด้านที่อำนาจนิยมแล้วอันนี้คนก็นิยมแกตรงนี้ด้วยนะที่คนนิยมแก
ครับ อืม
ไม่ใช่เรื่อง เอ่อสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยนะมันคนละมุมกันนะ
ครับ เข้าเข้าใจคือสไตล์
เพียงแต่ว่าหลังจาก
สไตล์ของความเป็นผู้นำ
อ่า เอ่อแต่ว่าหลังจากที่แกถูกกระทำหลังปีสี่เก้ามันมีเรื่องเอ่อมันมีในการต่อสู้กับฝ่ายรัฐประหารเนี่ยใช่ไหมมันมีเรื่องของสิทธิเสรีภาพเรื่องเรื่องอะไรแบบนี้คือเข้าไปด้วย
อ่า leadership อืม ครับ แล้วพี่สุราครับถ้ามองทรัมป์เทียบกับคุณทักษิณเนี่ย มีความเหมือนความต่างยังไงครับ
ที่เหมือนน่ะ บุคลิกวิธีคิด และ background คือทั้งสองคนเป็นนักธุรกิจซึ่งประสบความสำเร็จ และวิธีการทางธุรกิจเนี่ยเป้าหมายมันชัดเจน ก็คือผลกำไรและรายได้ที่เกิดขึ้นจากกันและวิธีทางธุรกิจวิธีที่ อันนี้ศัพท์วิชาการนิดหน่อยนะแล้วผมยกทักษิณกับกับทรัมป์นะใช่เหมือนกันเขาเรียกว่า naked transactionalism หมายความว่าการดีลกันบนผลประโยชน์คุณเท่าไหร่ผมเท่าไหร่ ใช้อะไรต่อรองกัน
อืม
สองคนนี้เหมือนกัน <laughs> ราวกับแกะ จริงๆแล้วเขามีวิธีการอย่างคุณทักษิณขึ้นสู่อำนาจอีกครั้งเนี่ยครั้งเนี่ยผมถือว่าแกขึ้นแล้วนะแ
<laughs>
ครับ
กเป็นนายกแล้วแหละในความเห็นของผมอ่ะ
ครับ
ยิ่งกว่านายก
ยิ่งกว่า <laughs> ตอนนี้
<laughs>
เพราะแกเป็นพ่อพ่อนายก
เหนือนายกเลยจ้ะพ่อนายกแล้วด้วยวิธีการทำดีล ทางการเมือง
อืม
แลกด้วยอะไรก็ตามแต่ แลกด้วยชีวิตพิธีอะไรก็เขาก็แลก เพราะว่าไม่ใช่เรื่องที่เขาต้องสนใจเหมือนกับทรัมป์ทรัมป์ยังบอกว่าถ้าจะพูดเรื่อง ให้ยุติสงครามเขาเอาเงินแลกเลยถูกปะ อันนี้คือวิธีการที่ที่คุณทักษิณกับกับคุณทรัมป์เนี่ยเป็นเหมือนกัน อันที่สองผมคิดว่าคุณทักษิณคุณทรัมป์จับจุด แก่นสารทางการเมืองได้จริงๆนะอันนี้ผมขออ้างอาจารย์นิธินะ ชีวิตอยู่ด้วยความหวัง การเมืองอยู่ด้วยความฝัน
อืม
ถ้าคุณสามารถทำให้ประชาชนฝันร่วมกับคุณได้คุณเป็นนักการเมืองที่ดี เวลาผมฟังคุณทักษิณนะผมฟังได้สองแบบนะ ถ้าฟังอย่างที่เป็นผมพยายามฟังและคิดตามอย่างเป็นระบบผมโคตรเหนื่อยเลย
<laughs> ใช่
เพราะผมจะต้องเถียงแกว่าไม่ใช่ไม่จริงไม่
ใช่ อ่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องตรรกะนู่นนั่นเนี่ยเลยใช่ไหม
เออยังไงใช่อันนี้โคตรเหนื่อยแล้วแต่ผมเชื่อว่าคนจำนวนมากฟังคุณทักษิณนะฟังทีละท่อน และฝันตาม จินตนาการตามว่าอันนี้ทำได้อย่างนั้นอันนี้ใช้วิธีเปิดประมูลสิไม่เห็นจะยากอะไรตรงไหนเลยคือวิธีที่คุณทักษิณคิดเรื่อง solution ต่างๆในการแก้ไขปัญหาหรือการจัดการโปรเจกต์ที่แกยกขึ้นมาเนี่ยนะ มันดูเออทำได้ไปหมดเลยเป็นจริงได้ด้วยวิธีการแบบนี้ถ้าคุณฟังทักษิณแบบนี้นะแล้วคุณจินตนาการเออมันจะเป็นไปได้มันจะสำเร็จเราคงมีโครงการอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดในประเทศไทยอันนั้นนะมันต่อความฝัน <laughs> ของคนได้เป็นอย่างดี
ครับ
ในชีวิตจริงซึ่งโอ้หาไม่แทบจะไม่พอกินอยู่แล้วแต่ว่ารออีกสักหน่อยถ้าคุณทักษิณทำสำเร็จแล้วเราจะดีขึ้น
อืม
มันมันสิ่งนี้คือคุณสิ่งที่คุณทักษิณเก่งแล้วแกเนี่ย รู้ว่าสื่อมวลชนไทย ชอบงับอะไรแบบเนี้ย
อืม
มาไฮไลท์
อืมอืมอืม
เป็น headline ประจำ
อืม
แต่ก็อย่างที่อย่างที่ที่สุด
เออ นั่นคือ ตั้งแต่สี่สี่แล้ว
ใช่นั่นคือตั้งแต่สี่สี่แล้วเออ
คุณทักษิณก็ขายไฮไลท์แบบเนี้ยแล้วผมก็จะแซวอยู่ตอนหลังผมก็ที่ผมจะแซวผมก็บอกว่า เพราะอันไหนมันไม่สำเร็จแกก็ข้ามมาไฮไลท์ใหม่ไง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ไฮไลท์ใหม่ไฮไลท์ใหม่มาอีกแล้วคุณก็จะลืมอันเก่า
แล้วคุณทักษิณมีมีทักษะที่ผมว่าเหมือนเหมือนกับทรัมป์อย่างนึงคือการดิวกับสื่อ
อืม
ที่ที่ สื่อที่แกไม่ชอบแกปิดแม่งเลยอย่างเงี้ยนะ สื่อ <laughs> สื่อที่แกชอบแก
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนแบบไม่ไม่ไม่ให้เขาถึง
เอออย่างเงี้ย
อ่าไม่ให้เขาถึง
เออ
สื่อที่แกแบบพูดแกรู้เรื่องแกก็จะไฮไลท์สิ่งนั้นอันนี้คือนี่คือวิธีการแบบเดียวกันนะ
ครับ
อืม
ทีนี้ส่วนที่ต่างต่างกันในเชิงตรงกันข้ามเลยนะทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ย มีอำนาจมาก
นะเข้มแข็ง
ได้ mandate เยอะจากการเลือกตั้งแล้วก็ในสภา แต่ทักษิณ สองจุดศูนย์ เนี่ย อ่อนแอ แล้วก็อยู่ในภาวะที่แบบว่าตกเป็นเบี้ยได้ตลอดเวลาอยู่ในวงล้อมของศัตรูเต็มไปหมดแล้วต้องแบบต้องดิวเก่งมากๆเลยนะถึงจะถึงจะมีสถานะอยู่ได้แบบนี้เพราะว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ชนะการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นไม่ได้
อืมอืมอืม
mandate เต็มในสภาไม่ได้ mandate เต็มจาก Popular Vote อันนี้เป็นเป็นส่วนที่แตกต่างกันอย่างอย่างมากนะที่จะทำให้ ทั้งสองคนอาจจะไม่สามารถ carry ในสิ่งที่ได้ได้ได้ผลที่แตกต่างกัน
ครับ
แต่ว่าคุณทักษิณก็คือผมว่านี่แหละคือ แกเดินสายทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่หาเสียงนายกอบจนะแกหา popular vote ในทางแบบฮะคือในทางแบบทางกระแส
อืม
พยายามดึงให้กระแสกลับมาเห็นว่าเนี่ยคนนิยมแก
ครับ
แต่ผมว่าอีกอย่างหนึ่งนะ คือ คุณทักษิณก็ทำที่เป็นพ่อค้าแล้วแกก็ไม่ได้สนใจเรื่องกระบวนการ
เรื่องเรื่องหลักเรื่องหลัก
กระบวนการกระบวนการทางประชาธิปไตยเรื่องหลักการ ไม่ได้สนใจ ผมว่าอันเนี้ยคุณทักษิณก็เหมือนกันเพราะเราเห็นง่ายๆอย่างที่ผมพูดหลายทีละ แกไม่ได้คิดว่ากูต้องลบล้างผลพวงรัฐประหารเพื่อกลับบ้านใช่ปะกูทำดีลกลับบ้าน
ครับ
มัวแต่ไปคิดล้มล้างรับผลพวงรัฐประหารแบบแบบที่เสนอแบบที่นิติราษฎร์เสนอกันอะชาติหน้าก็ไม่ได้กลับ
ครับ คือคือพูดง่ายๆคือถ้าคุณทักษิณมีอำนาจแบบแบบทรัมป์เนี่ยก็คงนิรโทษกรรมตัวเองเหมือนกัน
เออ ทำนองนั้น
<laughs> ครับ
ถ้า ถ้าเป็นประธานาธิบดีแล้วทำได้ถ้านายกประเทศไทยทำได้
อืม ครับผม